สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องหนังสติ๊ก slingshot ค่ะ วันนี้ก็พบกับโออีกเช่นเคยนะคะ กับการแนะนำหนังสติ๊กค่ะ เป็นหนังสติ๊กที่เป็นงานของเพจโอทั้งหมดนะคะ แล้วก็หนังสติ๊กที่เอามาแนะนำกันวันนี้ก็จะเป็นเซตที่มัดด้วยยางจีนทั้งหมดค่ะ จะเห็นว่ามีลักษณะพาดหัวทั้งหมดเลย แต่ก็จะ แตกต่างกันไป เดี๋ยวโอมาแนะนำแต่ละตัวกันเลยนะคะ บางตัวในนี้โอว่าน่าจะมี ในคลิปก่อนๆบ้างแล้วนะคะ แต่โอก็จะมาแนะนำให้ดูอีกทีเผื่อใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ยังไม่เคยดูคลิปเก่าก็สามารถดูคลิปนี้ไปได้เลย แล้วก็เหมือนเดิมเดี๋ยวโอจะใส่หมายเลขไว้ให้นะคะ เผื่อท่านไหนสนใจสั่งทำก็จะได้แจ้ง EP ว่าเป็น EP นี้แล้วก็หนังสติ๊กหมายเลขนี้สนใจสั่งทำสอบถามราคาสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง YouTube หนังสติ๊ก slingshot นะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มแนะนำ หนังสติ๊กกันเลย ตัวแรกนะคะ เดี๋ยวโอจะแนะนำจาก ซ้ายไปขวานะคะ เหมือนเดิม ก็เดี๋ยวนี่ ตัวนี้ตัวแรก ตัวนี้คือตัวที่โอเพิ่ง test ไปนะคะ เดี๋ยวน่าจะได้ชมกันไปจากคลิปที่แล้วแล้วนะคะ เป็นการ test หนังสติ๊กตัวนี้ หนังสติ๊กตัวนี้เป็นหนังสติ๊กที่ทำจากเขาควายค่ะ นี่สีดำสนิทแบบนี้ รูปทรงแบบนี้นะคะเอาตัวต้นแบบที่ลูกค้าส่งมาให้ทำจะเป็นทำจากอลูมิเนียมนะคะ นี่ก็รูปทรงประมาณนี้ โอเค มาดูขนาดกันค่ะ ขนาดของเจ้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวโอจะ วัดให้ดูจากด้านหลังนะคะ นี่ด้านหน้าจะเป็นการพาดหัวแบบนี้ อันนี้คือด้านหน้านะคะ อันนี้โอจะวัดจะให้ดูจากด้านหลังจะได้เห็นหัวง่ามที่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวลักษณะหัวง่ามตัวนี้จะเป็นง่ามหัวทรงกลมนะคะ นี่แบบนี้ ควันแบบนี้นะคะ ขนาดนะคะ ขนาดของเจ้าตัวนี้ ความยาวของง่ามจะอยู่ที่ประมาณ 4.7 4.8 นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 1.7 นิ้วนะคะ ความลึกจะอยู่ที่ประมาณ 1 นิ้วค่ะ นี่เป็นรูปทรงประมาณนี้ ก็เป็นลักษณะการมัดยางแบบพาดหัวแบบนี้นะคะยางตัวนี้ยางทั้งเซตนี้จะเป็นยาง 0. มีตัวนี้แปลกประหลาดเดี๋ยวจะมาแนะนำทีหลัง ตัวนี้ยกเว้นสีส้ม เป็น 0.8 มิลสีเหลืองตัวนี้จะขนาดประมาณ 0.7 มิลนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอื่นกันก่อน ตัวนี้ก็นี่ 0.8 มิล นะคะ ประมาณนี้ตัวแรกผ่านไป ตัวต่อไปนะคะเป็นตัวนี้เป็นหนังสติ๊กที่โอเรียกว่าเป็นทรงโลโก้นะคะนี่ ด้านหน้าด้านหลังแบบนี้เลยมีร่องนิ้ว สำหรับจับแบบนี้คือนี่โอจะจับซ้ายนะคะก็จะจับประมาณนี้อันนี้สำหรับลูกค้าที่แจ้งมัดมือขวาก็จะจับประมาณนี้นี่ จะเข้าล็อกมือเป๊ะเลยนะคะ เป็นการมัดยางแบบพาดหัวนี้เมื่อกี้เราจะเห็นหัวทรงกลมกันไปแล้วนะคะอันนี้จะเป็นหัวแบบเหลี่ยมแต่เป็นลักษณะการมัดพาดหัวเหมือนกันนะคะนี่ เป็นยาง 0.8 มิลนะคะมาดูขนาดกันขนาดความยาว ตลอดง่ามจะอยู่ที่ประมาณ 4.1 4.2 นิ้วนะคะ ความกว้างของง่ามวัดจากด้านในจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 นิ้วความลึกจะอยู่ที่ประมาณ 1.3 1.4 นิ้วประมาณนั้นนะคะนี่ รูปทรงแบบนี้ตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่นะคะทำจากไม้ประดู่ตัวนี้สวยมากเลยอะลายแบบ สวยมากนะคะ ต่อไป ตัวต่อไปเป็นทรงนี้ค่ะนี่ทรงนี้ก็ ฮิตติดชาร์ตแบบมาแรงมากเลยนะคะหลายๆท่านแบบเห็นแล้วชอบมาก ด้วยรูปทรงแล้วก็ด้วยลักษณะที่ ดูไปแล้วจับกระชับมือจริงๆนะคะนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้จับเข้าร่องนิ้วพอดีนะคะนี่ กระชับมือดีมากเลยนะคะ หัวของตัวนี้ก็จะเป็นหัวแบบกลมนะคะนี่มัดเหมือนตัวแรกเลย นี่ลักษณะการมัด ยาง 0.8 มิลเหมือนกันนะคะมัดแบบพาดหัว มาดูขนาดกันขนาดของเจ้าตัวนี้นะคะความยาวตลอดง่ามจะอยู่ที่ประมาณ 4.7 นิ้วนะคะแล้วก็ความกว้างของง่ามวัดจากด้านในจะอยู่ที่ประมาณ 1.7 นิ้วแล้วก็ความลึกจะอยู่ที่ประมาณ 1 นิ้วนะคะนี่ นี่ตัวนี้ก็เป็นไม้ประดู่ ไม้ประดู่คนละท่อนกับเจ้าตัวนี้นะคะ นี่จะเห็นได้ชัดว่าเป็นไม้ประดู่เหมือนกันแต่คนละท่อนก็จะสีต่างกันนะคะจากอย่าง บางคน บางท่านที่ลูกค้าแจ้งมาเนี่ยก็มาเป็นไม้ประดู่ไม้ประดู่ไม้ประดู่ที่ลูกค้าเคยถามว่า ไม้ประดู่สีจะประมาณไหนอะไรเงี้ยที่โอก็จะแจ้งไป ตลอดว่า เป็นไม้ประดู่เหมือนกันแต่สีและลายมันก็จะแตกต่างกันไปตามท่อนนั้นๆนะคะเป็นสีและลายจากธรรมชาติไม่มีการ ปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นเพียงแค่ขัดแล้วก็ลงน้ำมันให้สีเขาขึ้นมาเป็นสีธรรมชาตินะคะ ประมาณนี้ตัวนี้ ตัวต่อไปเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นไม้มะขามนะคะนี่ สีและลายเขาจะเป็นแบบนี้ก็คือสีธรรมชาติเลยนะคะแล้วก็ช่างได้ทำการแกะสลักแล้วก็ถมด้วยผงไม้นะคะผงไม้ที่มีสีดำนี่ จะเป็นไม้จะไม่ใช่วัสดุที่เป็นสังเคราะห์นะคะเป็นไม้ธรรมชาติเลยนะคะ เป็นผงไม้สีดำจะออกมาเป็นแบบนี้ สลักเป็นคำว่า slingshot นะคะนี่ด้านหน้าด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นการคว้านหัวแบบ สี่เหลี่ยมนะคะเป็นเหลี่ยมตามง่ามของเขาเลยแต่ลักษณะเหลี่ยมก็จะ คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะคะนี่ อันนี้จะเป็นการมัดได้สอง เขาเรียกอะไรอะ มัดได้สองด้านด้านนี้ก็ได้ด้านนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้จะทำมาเพื่อ มัดได้ด้านนี้เพราะว่าตัว slingshot อะอยู่ด้านนี้นี่หัวตรงฝั่งเนี้ยก็จะมนกว่า ตรงนี้ก็จะเหลี่ยมกว่านิดนึงนะคะก็จะเป็นการมัดได้ฝั่งเดียวก็คือฝั่งนี้ นะคะประมาณนี้ยาง 0.8 มิลมัดพัดหัวแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาดูขนาดกันค่ะ ขนาด ความยาวตลอดง่ามจะอยู่ที่ประมาณ5นิ้วนะคะความกว้างวัดจากด้านในจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 นิ้วความลึกจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 นิ้วเหมือนกันนะคะ นี่ รูปทรงประมาณนี้จับกระชับมืออันนี้จะเป็นการ พ่นแลกเกอร์นะคะ ถ้าเป็นไม้มะขามอ่ะจะใช้วิธีการพ่นแลกเกอร์นะคะจะไม่ใช่การ ใช้น้ำยารักษาเนื้อไม้หรือ teak oil ส่วนเจ้าตัวเนี้ยที่เป็นไม้ประดู่จะเป็นการใช้น้ำยารักษาเนื้อไม้หรือว่า teak oil ค่ะ ที่ใช้แลกเกอร์นะคะก็เพื่อป้องกันการแตกนะคะเพราะว่าไม้มะขามอ่ะมันจะชอบแตกตรงปลายหัวตัดมันนะคะมันจะชอบแตกนะคะพอเคลือบแลกเกอร์ไว้ก็จะช่วยได้นะคะประมาณนี้ ตัวต่อไปจะเป็นตัวนี้ที่หลายๆท่านก็ เรียกว่าไร้ด้ามนะคะแต่อันนี้เป็นไร้ด้ามอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่รูปทรงด้านหลังอันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้า ลักษณะหัวจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้มัดพาดหัว แบบนี้ค่ะนี่ มัดพาดหัวประมาณนี้ยาง 0.8 มิลเหมือนเดิม เป็นเซตของยางจีน 0.8 มิล เจ้าตัวเนี้ย ทำมาเพื่อ คนที่ถนัดขวานะคะก็จะจับได้เฉพาะคนที่ถนัดขวาเท่านั้นนี่นะคะจับประมาณนี้นี่คือวิธีการจับของเจ้าไร้ด้ามตัวนี้จะจับประมาณนี้แล้วก็ นี่เล็งแบบนี้นะคะเห็นไหมเนี่ย เห็นประมาณนี้นะคะนี่ลักษณะการจับด้านหน้าจะเป็นอย่างเงี้ยก็คือเอานิ้วสอดเข้าไปเพื่อล็อกให้เขาได้มุมและองศาที่ เหมาะสมนะคะแล้วก็จับกระชับมือนะคะ นี่ด้านหลังแบบนี้ก็คือจะทำให้มันรับกับอุ้งมือนะคะจะพอดีมากเลยเนี่ยด้านหน้าจะเป็นหน้าตัด เขาเรียกหน้าเรียบแบบนี้นะคะมีดีเทลสวยมาก ตัวนี้ก็เป็นไม้ประดู่นะคะนี่ลายดูลาย ไม้ประดู่สี สวยมากนะคะ มาดูขนาดกันค่ะขนาดก็คือตัวนี้ที่เรียกว่าไร้ด้ามก็จะไม่มีด้ามมันก็จะสั้นนะคะสั้นประมาณนี้2 นิ้วนะคะความยาวตลอดหน้าง่ามจะอยู่ที่ประมาณ2 นิ้ว 2.5 นิ้ว ความกว้าง ของง่ามวัดจากด้านในนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 1.3 1.4 นิ้วนะคะแล้วก็ความลึกจะอยู่ที่ ประมาณ 0.8 0.9 นิ้วนะคะนี่ความลึก ก็จะเป็นง่ามที่ไม่ลึกมากนะคะแล้วก็ไม่กว้างมากด้วย นี่ก็จะ จับประมาณนี้นี่ โอเค ตัวนี้ใครที่อยากรู้วิธีการยิงนะคะโอมีคลิปเก่าๆคลิปเก่าที่เคย แนะนำวิธีการยิงไปแล้วนะคะเป็นตัวไร้ด้ามใครอยากดูวิธีการยิงก็ ไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะคะ ตัวต่อไป จะคว่ำหน้าไว้นะคะเพราะว่าเขาจะมีนี่ ตัวต่อไปเป็นตัวนี้เป็นหนังสติ๊กไม้ประดู่นี่ดูสีไม้ประดู่เหมือนกันแต่สีและลายต่างกันนะคะด้วยรูปทรงด้วยทำให้ ลายที่ออกมาจะด้วย curve ด้วยอะไรเขาเนี่ยมันก็จะ ตามทรงนะคะนี่เป็นการมัดยางจีนแบบพาดหัวหัวกลมแบบนี้ นี่ มัดยางจีนแบบพาดหัวยางจีน 0.8 มิลนะคะ นี่ก็จะ ตัวนี้ก็จะจับ กระชับมือเหมือนกันนะคะมาดูขนาดกันค่ะ ขนาดเจ้าตัวนี้ ความยาวตลอดง่ามจะอยู่ที่ประมาณ5นิ้วค่ะ ความกว้างของง่ามวัดจากด้านในจะอยู่ที่ 1.7 นิ้ว ความลึกจะอยู่ที่ 1.2 นิ้วนะคะ ประมาณนี้ นี่รูปทรง โค้งมน ใครที่ชอบแบบนี้ก็สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ชอบตัวไหนก็ถามได้เลยนะคะ ประมาณนี้ ตัวต่อไป 2 ตัวนี้จะขออนุญาตแนะนำพร้อมๆกันไม่พร้อมเดี๋ยว2ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสั่งทำมาให้เหมือนกันนะคะ ขนาดของตัวนี้ที่เป็นตัวต้นแบบจะใหญ่กว่านี้ แต่ลูกค้าอยากให้ทำอีกตัวเป็นเขาควายนะคะ ก็เลยใช้ ขนาดของเขาควายเป็นหลักนะคะ ก็เลยจะได้ตัวเหมือนกันเป็นแฝดกันแบบนี้นะคะนี่ แต่ว่าจะเห็นว่ามัดคนละด้านกัน เพราะว่าตัวนี้โอขอไว้ test นะคะ ขอยืมไปไว้ test ก็เลย นี่มัดสำหรับคนมือซ้าย เพราะว่าโอยิงมือซ้ายนะคะ จับประมาณนี้นี่ จะจับประมาณนี้ แต่ว่าถ้ามือขวา จับสอง มือขวาก็จะจับประมาณนี้นะคะ นี่ ตัวนี้ที่โอขอไว้ test ก็จะเป็นเขาควายค่ะ ทรงแบบนี้เลย มัดยางจีนแบบพาดหัว แต่ว่า ยางจีนตัวนี้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่าเป็นขนาด 0.7 มิลนะคะ นี่จะบาง โอจะไปลองดูยังไม่เคยยิงนะคะ โอยังไม่เคยลองยิง ยางที่บางกว่า 0.8 มิล แต่อันนี้รู้สึกว่าจะบางกว่า ก็เลยจะลองดูว่ายิงแล้วจะเป็นยังไง แต่ลองยืดดูแล้วเหมือน รู้สึกว่าจะยืดง่ายมากเลยนะคะ แต่ต้องมาดูกันว่าเวลายิงจริงๆอ่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ ดูขนาดเดี๋ยวโอขออนุญาตวัดตัวเดียวเลยนะคะ เพราะว่าขนาดของเขาอ่ะจะเท่ากันนะ นี่ ดู เดี๋ยวโอขออนุญาตวัดตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นงานเขาควาย ขนาด ความยาวตลอดง่ามจะอยู่ที่ประมาณ 4.9 นิ้วประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ความกว้างวัดจากด้านในจะอยู่ที่ประมาณ 1.4 นิ้ว ความลึกจะอยู่ที่ประมาณ 0.8 นิ้วนะคะ นี่ ขนาดประมาณนี้ อันนี้เป็นงานเขาควายขัดเงานะคะ ขัดด้วยไข่ปลาวาฬ ตัวนี้ก็ขนาดเท่ากันนะคะ เป็นงานไม้ประดู่ นี่ดูลายสวยมาก โอเค สำหรับเซตนี้ก็จะเป็นเซตของยางจีนทั้งหมดนะคะ ใครที่สนใจตัวไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ทักมาพูดคุยสอบถามกันก่อน นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่สนใจทรงไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ยินดีตอบคำถามทุกคำถามค่ะ ใครมีคอมเมนต์มีข้อติชมใดๆก็ฝากไว้ใต้คลิปนี้ได้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กด กระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างเลยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และใครอยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสโอจะทำให้ดูแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้โอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ